สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรมฤกษ์ยามดี
ท่านผู้บริหารผู้อำนวยการสำนักผู้อำนวยการกลุ่ม และพี่น้องเจ้าหน้าที่ลูกจ้างครอบครัวสกสคหรือ OTEP ของเราทุกคนครับ 2564 ที่จะมาถึง ผมขอยืนยันว่าเราจะทำให้มันเป็นปีที่ดีของพวกเราทุกคน ความทุกข์สิ่งที่ท่านกังวลใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวในงานในหนี้สิน ผมยินดีจะช่วยเหลือทุกท่าน อย่างเต็มกำลังเราได้เตรียมวิธีการไว้แล้วครับ ขอให้ มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพไปชาร์จแบตกันนะครับ แล้วเราจะกลับมาร่วมมือกันทำสกสคของเราให้เป็นครอบครัวที่เข้มแข็งเพื่อทำงานเพื่อครู และบุคลากรการศึกษาทั่วประเทศต่อไป ในโอกาสปีใหม่นี้ผมขออวยพรทุกคนให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง และเดี๋ยวเราจะมาชม MV น่ารักน่ารักจากครอบครัวสกสคของเรากันครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสม
สวัสดีปีใหม่ 2564 ในเวลาดีถีขึ้นปีใหม่ปีนี้ ก็ขออำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้พี่น้องคุณครูบาอาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาจงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ คิดสิ่งไหนขอให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง อย่าจนอย่าเจ็บครับ ขอให้รวยๆครับ ขอบพระคุณครับ
ตลอดปีจงมีสุขใจ
ขอให้รวยๆครับใช่โยใช่โย
สวัสดีวันปีใหม่ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์
Happy New Year ต้อนรับปีฉลู เย้
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษม
เฮ้ สวัสดีปีใหม่ 2564 Happy New Year ทุกๆคนครับ
สันต์ทุกวัน
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สำนักสวัสดิการ สกสค ขออำนวยพรให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านและครอบครัว จงมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดปีและตลอดไป
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย
พนักงานทุกๆคนในโรงพยาบาลครูจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงความสุขความเจริญปลอดภัยโควิด -19 ปี 2564 ทุกประการ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่สำนักการคลังสกสค ขออำนวยพรให้สมาชิกและครอบครัวทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีความสุขความสมหวังสมปรารถนาตลอดปีและตลอดไป
สวัสดีปีใหม่ 2564 เย้
สวัสดีปีใหม่ 2564 เย้
สวัสดีปีฉลู เย้
ท่านสุขสันต์ทุกวัน
สวัสดีปีฉลูขอให้ทุกคนมีความสุขความสุขมั่งมีสีสุขตลอดปีปีฉลูนะครับเย้
Happy New Year.
ก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองด้วยครับ
ในนามของสบคก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ มีความร่ำรวยมั่งมีสีสุขในปีฉลูครับเย้
ผมขอเป็นตัวแทนของสำนักอำนวยการนะครับ มากล่าวอวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวสกสคทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็นะฮะพบแต่สิ่งดีงามตลอดปี พศ 2564 ครับ เย้
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
มีความสุขมากๆนะคะ เย้
สวัสดีปีใหม่ 2564 เอาช่วยกันพูดหน่อยดิ
ไม่เธอ